สวัสดีครับ เต้าหู้เอง วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Cry of Fear part ที่เท่าไหร่ part ที่สี่มั้งอ่าฮะ จาก part ที่แล้วเราเจอไอ้หมอ หมอมั้งเขาบอกว่าตัวเองเป็นหมอ แล้วเขาก็หนีเข้าไปในนี้แล้วแล้วแล้วเราก็ไม่รู้ต้องทำอะไรต่อ ประตูมันก็ล็อกด้วยใช่ไหมใช่แล้วเราก็ต้องไปทางนี้ไป let's go อุ๊ยไม่เจอกัน เออเออ เออ ไม่เจอกันนะไม่เจอ อืมเออ เอออุ๊ยไม่เจอกันนาน พอได้ไหมโอ้โหขอผ้าอ่าอ๋ออ๋อเจ็บแทงโดนไหมเนี่ยแทงมา มา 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 ครึ่งหลอดเข้าเส้นหน่อยฮึบโอ้อ่าเข้ามาโดนตีเพื่อเก็บยา โอเคเอาไปเจออะไรอีกนะนี่เขาได้ไหมอันนี้อืมไม่เก็บกระสุนปืนออกไปนั้นเจอเตรียมตัวระวังนั่นไงโอ้โหมันคานมาเออมามาอืมห่วยห้องโอ้โลกภายนอกอากาศสดชื่นฝนตกเนี่ยนะอากาศสดชื่นอากาศเสียงอะไรก็ไม่รู้เออติดโอ้ยอะไรอ่ะโอ้โอ้กระบองไปใส่แต่มีดได้ไหมได้เราถือพร้อมไฟฉายหนีโคตรเท่ถ่ายรูปเซลฟี่โคตรเท่แต่บูโอ้โหโอ้อืมโอ้เยอะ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 อ่ะโอ้เออเออโอ้โหโอ้มีอีกมีอีกเอออืมอืมเสียงแบบหนักหน่วงนะปุ๊บปุ๊บเสียงอะไรเสียงลมมั้งอะไรอะไรอะเมื่อกี้บอกให้เราโทรกด Z เราต้องใช้เบอร์นี้ใช่ไหม
Hello?
ฮัลโหล
Hello?
ฮัลโหลครับ
Who is this?
What?
What?
What the fuck are you talking about? I need help, please!
อ้าวต้องจำอีกห้าสองสี่เจ็ด
God damn it! Help me!
ช่วยกูด้วย <laughs> แต่มันเล็กๆเลยนะลืมไม่ได้จด เอ่อเอากระบองกลับมาถือกันเพื่อความปลอดภัยสรุปโทรไปเมื่อกี้ช่วยอะไรไหมช่วยอะไรมั้งได้รหัสมามาไม่รู้ หรือว่า อ๋อนี่ไง ห้าสองสี่เจ็ด แจ่ม เปิดประตูได้แล้วไป โอ้เข้ามาข้างในอีกแล้วเหรอ โอ้โห แล้วเสียงไอเสียงเฮ้อเฮ้อเฮ้อนี่ยังไม่ออกหายไปเลย โอ้โห พอหายไปแล้วเงียบกิ๊บอืมยังอยู่ยังอยู่ อะไรไหมอ๋อนี่ประตูเปิด ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับมืดชิบหายเลยครับฮัลโหล เอ้ย โอ้โห ทางขึ้นดูกันข้างนอกมีอะไรบ้าง นี่บันไดขึ้นไม่ได้ เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อะไร มีตัวเลื่อยเหรอ ไม่เอาน่า ไม่เอาน่า ยังมี เสียง ยังมีเสียงตึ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 งอยู่เลยอะ ไม่เอาน่าไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า อ่า อ่า โอ้ยอย่าเร่งเครื่องเยอะ อย่ามานะ ไม่อยากสู้อะไรอ่ะ เออ ฮัลโหลฮัลโหลมาจากทางไหนนะมาจากทางไหนนะเมื่อกี้ โอ้เจ๊งเชีย โอ้ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าไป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 โอ้ชี โอ้ โหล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 ค่อยๆลงกันมั้ง ไม่มีนะ ไม่มีนะ จุด save อุ่นใจไปหนึ่งเปราะ โอ้โหน้ำ ลงก็ได้ปะ เปิดไฟอยู่วะเนี่ยโอ้โหนี่เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย อู้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันเออลิ้นโอ้โหมันนึกว่าจะมันมัดแขนมันตีอ่ะตีเราได้ละแล้ว โอเค มันต้องเอออืม เฮ้ย บ๊อบบี้ว้า โอ้ตีทำให้มาแขนไม่ให้แขนหลุดก็ได้เว้ย ไม่ต้อง <laughs> ตก ตกกระจาย หมดเลยโอ้ตกมันตกใจรู้ไหมมันเจ็บด้วยรู้ไหม โอ้ โอ้ โอ้เชี่ย โอ้ยังไม่ตกใจยังไม่หายตกใจกับการตกจากที่สูงโอ้ อืม อืม ขอเข้าเส้นก่อน เหลือกี่อันเนี่ยมีแค่สามอัน เพียงลง อ่าไซมอน เสียง โอ้โห ไปไปไป อุ้ยโอ้จะถึง จะถึงอยู่แล้วนะเออ ตาย ขอบคุณครับ ไปต่อไม่รอแล้วครับ ออกได้ไหมอะ ตับโอ้ เสียงวิทยุตำรวจเหรอ สวัสดีครับตำรวจ ตำรวจช่วยผมด้วย เราต้องไปข้างล่างหรือข้างบนข้างล่างแหละเราขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ขึ้นไม่ได้ เราต้องไปอันนี้อะไรนี่คือ อีอะไรอ่ะไม่รู้อีมันอยู่จีอยู่ข้างในอ่ะ โอ้โหทางยาว ไปนี้ก่อนก็ได้ อันนี้ ได้ไหม ได้ไหม ไปได้ไหม ไปเออไปไม่ได้ละ อุ๊ย โอ้แขนหลุด โทษทีเพื่อนแขนหลุดอ๋อ ตีแค่แขนหลุดดีกว่าไหมมันไม่ต้องใช้ลิ้นใช้ลิ้นมันยาวกว่า มันใช้ลิ้นได้อย่างช่ำชอง อืม โอ้โห โอ้โหอยากออกจากเขตน้ำแล้วว่าไม่อยากเจอตัวนี้แล้วว่า มันชอบ <laughs> โอ้ มันชอบ นอนอยู่ใต้เออน้ำ อ่าฮะ ขอร้องออกจากเขตนี้ที ออกไปไม่เจอบอสใช่ไหม โอ้ ออกมาข้างนอกอีกแล้ว ก็ดีที่ไม่ต้องเจอน้ำ โอ้โหแต่มืดโคตรๆมืดโคตรๆมีอะไรเก็บไหมอ่ะ เข้าได้ไหมเข้าได้ด้วยเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนลง เราไม่ได้มาจากนี้จากตรงนี้ใช่ไหมหรือเรามาจากอันนั้นวะ มีอะไรเก็บไหม เรามาจากอันนี้เอองั้นเราต้องไปลงอันนู้นลงไปเจอน้ำอีกเยอะเออ อ่ะอ่ะลงก็ลง จริงๆแต่ว่ามันเดินอยู่ข้างบนก็ได้นะ ลงมาทำไมเนี่ย บันไดพังโอ้โหขึ้นไม่ได้แล้วดิ โอ้โห ถามจริง ขอลง จุดเซฟ สดชื่น รื่นใจ อ่า โอ้ สุน ครับมันมีกระสุนเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหอิ่มหนำสำราญ ไปต่อต่อไปต่อไปต่อไปต่อ อุ้ยโอ้ โอ้โห โอ้ยืนดัก อย่างงี้ ยืนดักอย่างงี้เอ้ยเสร็จ อู้ทีเดียว อู้ พอละมั่งพอละมั่ง มีอะไรแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ นี่เขาได้ไหม ใช้คีย์แพด ครับ มีอะไรบล็อกประตูครับ ก็ได้ แบบ นี่อะไรอ่ะมีอะไรให้เก็บไหม โอ้มีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะกุญแจเหรอ นี่คืออะไร เจฟ ยังไม่ได้ชื่อเจฟ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ออกมาเจออะไรไหมเนี่ยไปเจอน้องอันนี้ห้องอะไร โอ้กระสุน ครับ อะไรอ่ะปากกา และ และไม่มีอะไรแล้วแล้วยังไงต่อ อืม ตู้โดนบล็อกด้วย เชือก โอ้โหรหัสสองเจ็ดเก้าอะไรก็ไม่รู้ ก็ต้องเดาสุ่ม ก็ได้ตัวเดียวเอง สองเจ็ดเก้าหนึ่งอ้าว ก็ดี What the hell แล้วเช็คเข้ามาในนี้ทำไม เราต้องหาอะไรไป กดอีกเชี่ยโอ้โหมา อยู่ในระดับเดียว เดียวกัน สู้ต้องสู้กับคนตัวเท่าๆกัน ตัว เท่าๆกัน อะไรอ่ะ กระสุนช็อตกัน โอ้ แล้วไหนปืนช็อตกัน มีอะไรไหมมีอะไรไหมมีอะไรมาโผล่ตรงไหนเนี่ย โอ้โหโคตรอึดอัด โคตรโอ้ ไอ้พวกโอ้โหกี่ตัวเนี่ย โอ้ หมดยัง ไม่ต้องมีอีกนะ โอเค อะไรเนี่ย โอ้โหเซ็นเซอร์ให้หน่อย โอ้อะไรเออนี่ไงไฟแช็ก โอ้โหมันใช้เขาใช้ปืนเป่าหัวตัวเอง แล้ว โอ้เรายึดปืนเข้ามาได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเต็ม หรือเรากลับไปใช้ไฟแช็กแล้วค่อยกลับมาเก็บ ก็ได้มั้ง ได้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 กลับไปใช้ไฟแช็กก่อนแล้วค่อยกลับมาเก็บ โอเค โอ้ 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 โอ้วอลปืนก็ได้ มา มา โอ้ยไอ้นี่หลุดเฉยๆไอ้นี่หลุดเดี๋ยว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  เออ เอาสิวะ ฮะ เราเราต้องไปจุดไฟใช่ไหม ใช่ อู้เจ็บเจ็บ ร้อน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 ไม่ใช่เจ็บเย้เข้าไปห้องนั้นได้แล้วเกม Easy Life มีอะไรบ้างในนี้มีกุญแจไงล่ะครับ ก็กุญแจเปิดตรงนี้เนาะ เย้ แต่ตอนนี้ช่องเราว่างแล้วเรากลับไปเก็บอันนั้นก่อนใช่ปะ ได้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 กลับไปรับน้องก่อน ตาย เรียบร้อย อ่า กลับมารับนายแล้ว คิดถึงใช่ไหมคิดถึงใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้ จะกลับมา save เฉยๆอ่ะ โอเค save part นี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว part หน้าเราไปผ่านในประตูนั้นไปว่าจะมีอะไรรออยู่ โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย